ใครบอกว่าช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ มีแต่เสียเงิน จริงๆแล้วค่ะ มีแต่ได้กับได้ต่างหาก ถ้าใครยังไม่รู้ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะถึงบางอ้อเลยว่าเราจะสร้างรายได้จากการช้อปปิ้งออนไลน์ได้ยังไงมิ้นจะพาทุกคนมาหารายได้จากการที่เราสั่งสินค้ามาใช้เองในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับครีเอเตอร์สายช็อปค่ะ แน่นอนค่ะว่าเราเป็นคนช็อปอยู่แล้ว วิธีการที่เราจะมีรายได้จากการที่เราช้อปปิ้งในสิ่งที่เราชอบอะค่ะ คือการที่เราอะค่ะช็อปและเอามาบอกคนใน TikTok ค่ะ ว่าสินค้านั้นนะคะ ดียังไง เวลาที่เราได้กล่องสินค้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการแกะกล่องรีวิวเลยค่ะ โดยที่เราค่ะ อัดคลิปวิดีโอแล้วเราก็แกะกล่องสินค้า อย่างเช่นมินจะรีวิวตัวนี้นะคะ เราก็แกะกล่องให้ดูเลยค่ะ ระวังเรื่อง QR code นิดนึงนะคะ ได้สินค้าไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำการป้ายยาในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ คือมาสคาร่าแต่งผมนั่นเองค่ะ เราก็มาสคาร่าเนี้ยค่ะ มาทำคลิปในการป้ายยาค่ะทำให้ดูว่าสินค้าเนี้ยค่ะ มันตรงปกจริงไหม จากประสบการณ์ที่เราได้ใช้จริง ๆ เราทำคลิปเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็กดแปะลิงก์สินค้าในคลิปวิดีโอ แล้วเราก็โพสต์ลง TikTok เลยค่ะ หลังจากที่เราโพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วค่ะ ทีเนี้ยค่ะ พอมีคนมาสั่งสินค้าผ่านตะกร้า TikTok Shop ของเรา ซึ่งให้ดูตามนี้นะคะ อันนี้คือค่าคอมมิชชั่นนะคะ ที่มินได้หลังจากที่มีคนนะคะ สั่งสินค้าชิ้นนี้ตามมิ้น และเนี่ยค่ะ ก็คือกำไรคือรายได้ที่คุณจะได้จากการที่คุณนะคะ มาช้อปปิ้งใน TikTok Shop และคุณนะคะ เข้ามาเป็นครีเอเตอร์ ใครที่ยังไม่ได้สมัครครีเอเตอร์จิ้มคลิปวิดีโอด้านล่าง ไปสมัครแล้วเริ่มลงคอนเทนต์ได้แล้วนะคะทรงผมนี้นะคะ ก็ได้มาจากมาสคาร่าตัวนี้แหละค่ะ ตามแม่เขาเยอะ เราก็โดนแม่เขาป้ายยา เราก็มาป้ายยาคนอื่นต่อ แบบนี้ค่ะ มีแต่ได้กับได้ อย่าลืมกดสั่งในตะกร้านะคะ